ลองนึกภาพดูสิครับ ธุรกิจที่คุณทุ่มเทสร้างมาทั้งชีวิต 20 ปีเต็มๆกลับถูกทำลายลงในเวลาแค่ 2 วัน เพราะปัญหาจากกฎระเบียบ และการตรวจสอบที่เข้มข้น นี่แหละคือเรื่องราวที่น่าเศร้าของนายธีรพงษ์ระบือธรรม เจ้าของบริษัทสมุนไพรไทยหงส์ไทยจำกัด ผู้ผลิตยาดมหงส์ไทย ที่กำลังเผชิญกับวิกฤตครั้งใหญ่บางคนอาจเห็นว่าเป็นเรื่องธรรมดาแต่สำหรับเขามันคือการสูญเสียที่บอกไม่ถูกและที่น่าสนใจคือมันอาจสะท้อนถึงความท้าทายในอุตสาหกรรมสุขภาพที่หลายคนมองข้ามไปแต่มาฟังเรื่องราวนี้ให้จบกันก่อนนะครับเพราะยังมีจุดที่อาจทำให้ คุณถึงกับอึ้งอีกหลายจุดเลยทีเดียว ทุกอย่างเริ่มต้นจากข่าวใหญ่เมื่อวันที่ 30 ตุลาคม 2567 ที่สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา อย.ร่วมกับตำรวจสอบสวนกลาง CB ได้บุกทลายโรงงานเถื่อนแห่งหนึ่งในย่านพุทธมณฑลสาย 3 ซึ่งถูกเปิดเผยทาง Facebook ของกรมประชาสัมพันธ์ว่านี่คือสถานที่ลักลอบผลิตสินค้าสมุนไพรยี่ห้อดังโดยยึดของกลางไปได้มากถึง 2 ล้านชิ้น มูลค่าอยู่ที่กว่า 100 ล้านบาท สำหรับผู้ที่ไม่คุ้นเคยกับเรื่องนี้ลองอธิบายให้เข้าใจง่ายๆครับ โรงงานเถื่อนแบบนี้มักจะผลิตสินค้าลอกเลียนแบบสินค้าแท้แต่ไม่ผ่านมาตรฐานความปลอดภัยทำให้เสี่ยงต่อสุขภาพ ผู้บริโภคอย.จึงต้องดำเนินการเพื่อปกป้องประชาชน และที่น่าสนใจคือมันเกี่ยวข้องกับการปนเปื้อนเชื้อจุลินทรีย์ในยาดมะสมุนไพร ซึ่งหากสูดดมเข้าไปอาจทำให้เกิดอาการอักเสบที่หลอดลมหรือปอดได้แม้ฟังดูซับซ้อนแต่เอาเข้าจริงคือการตรวจสอบจุลินทรีย์เพื่อให้แน่ใจว่าผลิตภัณฑ์ปลอดภัยไม่มีแบคทีเรียหรือเชื้อโรคปนเปื้อนที่อาจก่ออันตราย นายธีรพงษ์ได้เปิดเผยว่าเขาได้นำตัวอย่างยาดมะสมุนไพรสูตร 2 ล็อตที่ 332 ไปตรวจสอบที่สถาบันเทคโนโลยีนิวเคลียร์แห่งชาติ สทน.และผลปรากฏว่าค่าจุลินทรีย์เป็นศูนย์สะอาดหมดจดไม่มีปัญหาใดๆที่จะส่งผลเสียต่อผู้ใช้เลย ถือเป็นข่าวดีที่ช่วยพิสูจน์ความบริสุทธิ์แต่แล้วความปั่นป่วนก็กลับมาระบาดอีกครั้งเพราะสถานที่ที่เขานำมาใช้ติดสติกเกอร์และบรรจุภัณฑ์ในย่านพุทธมณฑลสาย 3 ถูกมองว่าเป็นโรงงานเถื่อนนายธีรพงษ์อธิบายว่าสาเหตุหลักคือคำสั่งซื้อสินค้าที่ทะลักเข้ามาจนผลิตไม่ทันจึงต้องหาพื้นที่ใหม่และซื้อเครื่อง องค์จักรเพิ่มเติมเพื่อเร่งการผลิตแต่ใครจะคิดว่าเรื่องนี้จะกลายเป็นปัญหาใหญ่โตขนาดนี้ล่ะครับและนี่แหละจุดที่หลายคนอาจไม่รู้ ในธุรกิจสมุนไพรบางครั้งการขยายตัวอย่างรวดเร็วเพื่อตอบสนองความต้องการตลาดก็อาจนำไปสู่การละเมิดกฎโดยไม่ตั้งใจเพราะหากไม่ทำเช่นนั้นธุรกิจก็อาจล้มหายก่อนได้เริ่มเสียอีก ในขณะเดียวกันเขาได้ลงทุนสร้างโรงงานใหม่ ในย่านพุทธมณฑลสาย 4 ตามแบบที่อนุมัติไว้เรียบร้อยแล้วแต่ต้องรอใบอนุญาตจากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสมุทรสาคร สสจ.ซึ่งมีขั้นตอนที่ต้องใช้เวลาเขาเล่าต่อว่าการติดต่อไปก็ได้รับคำตอบว่า หากมีเครื่องจักรเข้ามาเพิ่มต้องรอให้พร้อมก่อนทำให้ยังไม่ได้รับอนุญาตจากอย.ภาพรวมคือทุกอย่างบานปลายจนประเมินค่าเสียหายไม่ได้แล้วจากการพยายามแก้ปัญหาจุลินทรีย์มาพบเรื่องโรงงานเถื่อนซ้อนทับเข้าไปอีกเขาจึงต้องแก้ไขทีละจุดไม่ได้นั่งเฉยๆเพราะต้องรักษาธุรกิจและเลี้ยงองค์กรใน ห่ออยู่รอดด้วย นายธีรพงศ์กล่าวด้วยความสะเทือนใจว่า ธุรกิจที่ทำมา 20 ปีถูกทำลายไปในแค่ 2 วัน ไม่ใช่แค่ชื่อเสียงของผมที่สูญหายแต่ยังเป็นชื่อเสียงของประเทศไทยที่เสียไปด้วย เขาคาดว่าลูกค้าที่ยังคงไว้ใจเหลือน้อยมาก แค่ 10% เท่านั้นอีก 90% น่าจะหายไปจากข่าวลือและการตรวจสอบนี้ และที่นี่แหละจุดที่อาจก่อให้เกิดความคิดเห็นแตกต่าง บางคนอาจเห็นว่าการลงโทษอย่างหนักเป็นการปกป้องผู้บริโภคแต่คนอื่น อาจมองว่าเป็นการทำลายธุรกิจเล็กๆ ที่พยายามอยู่รอด ในตลาดที่แข่งขันสูงถามตัวเองดูสิครับ คุณคิดว่ากฎระเบียบควรยืดหยุ่นมากขึ้น นะเพื่อช่วยเหลือผู้ประกอบการหรือควรเข้มงวดเพื่อความปลอดภัย นายธีรพงศ์ยอมรับว่าไม่ได้ดื้อดึง แต่สถานการณ์บีบบังคับจนทำไม่ได้อย่างอื่น เขาพยายามแก้ไข และยอมรับผลไม่โต้แย้งและตอนนี้รอคำตัดสิน จากอย.และสังคมว่าจะให้โอกาสหรือไม่ เขายังเล่าต่อว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาเขาต่อสู้มาทุกด้านแต่เมื่อเจอเหตุการณ์นี้ก็รู้สึกท้อแท้ และอยากถามว่า ทำไมไม่เปิดโอกาสให้เราแก้ไขแทนที่จะเอากฎระเบียบมาขยี้แบบนี้ ถ้าผิดก็เตือนมาดีกว่าที่จะพิฆาตธุรกิจเราเลย และนี่อาจเป็นจุดที่หลายคนเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วย ในโลกธุรกิจสมุนไพรที่เต็มไปด้วยความซับซ้อนบางครั้งการบังคับใช้กฎอาจดูหินระกากแต่หากผ่อนปรนมากเกินไปก็อาจปล่อยให้สินค้าที่ไม่ปลอดภัยเข้าสู่ตลาดได้ง่าย และนี่แหละจุดที่ก่อให้เกิดการถกเถียง เพราะหลายคนอาจเห็นว่าธุรกิจควรได้รับโอกาสสงแทนการถูกทำลายทันทีแต่ก็มีเสียงวิจารณ์ว่าการผ่อนปรนอาจนำไปสู่การฉ้อโกงซ้ำซาก สุดท้ายเขาอยากถามแค่ว่ามีทางออกที่ผมจะทำสำเร็จได้ไหม และย้ำว่าทำธุรกิจด้วยความสุจริต ตั้งใจจริงๆนี่อาจเป็นโอกาสให้คุณผู้อ่านได้ร่วมคิดกัน คุณเห็นด้วยกับนายธีรพงศ์หรือไม่คิดว่าการจัดการเรื่องนี้ยุติธรรมหรือไม่ หรือบางทีมันสะท้อนถึงปัญหาใหญ่ขึ้นในระบบกำกับดูแลของไทย แชร์ความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์ได้เลยครับ มาถกเถียงกันเพื่อเรียนรู้มุมมองใหม่ๆ